QTaymee นะครับมาแล้ว Xperia วัน Mark ทรี นะครับผมได้มาสดๆร้อนๆเลยนะครับก็อาจจะไม่ใช่ช่องแรกที่แกะกล่องหรือว่ารีวิวให้ดูนะครับแต่ว่าต้องบอกว่าตัวนี้ผมได้มาเนี่ยเป็น ROM Global นะครับซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะแตกต่างกับ ROM จีนอย่างของพี่ไออุ้มแล้วก็ดรอยซานยังไงนะครับแต่เอาเป็นว่าคลิปนี้เรียกว่ามารายงานตัวแล้วกันว่ารีวิวแน่นอนฮะกับ Xperia วัน Mark ทรี นะครับของผมตัวนี้เป็น แรม สิบสอง กิก ROM ห้าร้อยสิบสอง กิกนะครับน่าจะใหญ่สุดเลยแล้วก็เป็นสี Frost Gray นะครับหรือว่าสีเทานั่นเองครับส่วนราคาที่ผมโดนไปก็คือ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะฮะอันนี้เครื่องหิ้วนะแต่ว่าเครื่องไทยจะราคาเท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับเอาถ้าพร้อมแล้วไปแกะกล่องตัวนี้กันเลยครับในกล่องเป็นอะแดปเตอร์ชาร์จไฟ สามสิบ วัตต์นะครับถือว่าเป็นไฟที่แรงที่สุดของแบรนด์ Sony แล้วสาย ยู เอส บี C to C และนี่คือสี Frosted Gray นะครับหรือว่าเป็นแบบว่าเทาด้านนั่นเองครับสวยมากๆเลยนะฮะเรียกว่าโดนใจเลยทีเดียวถ้าอยากดูสีม่วงก็จะมีทางไออุ้มแล้วก็ดอยซานนะครับไปดูกันได้ ให้หลับตาถือยังรู้เลยว่าเป็น Xperia นะครับด้วยเอกลักษณ์ก็คืออัตราส่วนของเครื่องที่มีความสูงนะครับแต่ว่าถือถนัดมือเพราะว่ามันไม่ได้กว้างมากด้านหลังก็เรียบๆนะครับมีแบรนด์ Sony แล้วก็มีโมดูลกล้องทางด้านซ้ายบนนะครับตัวเครื่องบางเลยทีเดียวครับวัสดุเฟรมเครื่องเป็นอลูมิเนียมแบบด้านนะครับแล้วก็เป็นสีเงินด้วยสำหรับตัวเครื่องสีเทานะฮะและด้านซ้ายก็มีที่ใส่ซิมที่เป็นเอกลักษณ์ก็คือใช้นิ้วเนี่ยแกะออกมาได้เลยนะครับส่วนที่ใส่ซิมนั้นใส่ได้สองซิมนะครับหรือว่าจะใส่หนึ่งซิมกับอีกหนึ่ง micro เอส ดี card ครับทางด้านขวาปุ่มเพียบเลยนะครับเห็นหลักๆก็คือมีสี่อันด้วยกัน เริ่มจากแถบเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับขยับมาเป็นปุ่ม power พร้อมที่สแกนนิ้วปุ่มที่สามนี้เป็นปุ่ม Google Assistant ได้ผมเดานะครับแล้วก็แน่นอนปุ่มที่สี่ก็เป็นชัตเตอร์กล้อง ด้านล่างเป็น ยู เอส บี C นะครับแล้วก็ด้านบนยังมีที่เสียบหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตรอยู่นะครับถือว่าหายากมากสำหรับ flagship ในปัจจุบันนี้ประมาณนี้นะครับตอนนี้เปิดเครื่องกันเลยดีกว่า อย่างที่บอกนะครับว่าเครื่องนี้เป็นเครื่องนอกแต่ว่า ROM Global นะครับที่ต้องบอกเลยคือมีภาษาไทยให้เลือกใช้ด้วยนะครับ เริ่ม setup กันเลยดีกว่า สามารถเลือกได้นะครับว่าจะใช้เป็น software button หรือว่าจะใช้เป็น gesture นะครับในการควบคุม เรียบร้อยเข้าสู่หน้าแรกของ Xperia วัน Mark ทรี กันเลยนะครับ หน้าตาก็คุ้นเคยเป็นอย่างดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบหรือไอคอนก็เป็นแบบฉบับของ Xperia นะครับ ปัดไปด้านขวาก็เป็น Google ปัดขึ้นจากหน้า Home App Drawer นะครับ แล้วก็ปัดลงจากหน้า Home ก็เป็นการเรียก Notification Bar นั่นเอง หนึ่งอย่างที่ผมทำเสมอเวลาเปิดเครื่องใหม่มานะครับ นั่นคืออัปเดตซอฟต์แวร์ครับ อันนี้มันขึ้นมาอัตโนมัติ ถ้าใครไม่ขึ้นก็ลองไปกด manual ดูให้มันอัปเดตนะครับ เพื่อให้มันแก้หลาย ๆ อย่างที่บางทีเนี่ย บางคนซื้อไปใหม่ ๆ ปุ๊บใช้งานปุ๊บมีปัญหาเลย แล้วก็เม้นมานะครับ ก็คือบางคนเนี่ยไม่ได้อัปเดตซอฟต์แวร์นั่นเอง ก็อย่าลืมอัปเดตกันด้วยในทุก ๆ ครั้งที่ได้เครื่องใหม่ครับ พูดถึงสเปคกันดีกว่านะครับ ตัวนี้ใช้ชิป Snapdragon แปดแปดแปด ห้าจี นะครับ ของผมน่าจะเป็นตัวที่เรียกว่าท็อปสุดนะครับ ใช้ แรม สิบสอง กิก แล้วก็มากับ ROM ห้าร้อยสิบสอง กิกครับ และแน่นอนเสมอๆกับ Sony Xperia นะครับ ไอ พี Rating หกสิบห้าทับหกสิบแปด ครับ ส่วนแบตเตอรี่ก็ขนาด สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์หนึ่งในความน่าสนใจหลักเลยของ Xperia วัน Mark ทรี ก็คือจอ สี่ เค นั่นเองนะครับ เรียกว่าเป็นจอ สี่ เค หนึ่งเดียวยืนมาอย่างยาวนานเลยสำหรับ Sony Xperia วัน ต่างๆนะครับ จนมาถึงรุ่น Mark สาม ละ มีขนาด หกจุดห้า นิ้วนะครับ แล้วก็มีขอบบนขอบล่างตามสไตล์ของ Xperia เหมือนเดิมนะครับ แต่ยังไม่จบแค่นี้ที่จอนะครับ เพราะว่ามี High Refresh Rate ด้วย เป็นจอ สี่ เค แล้วเราไปดูกันว่าเขาเปิดหรือยังนะครับ ลองเข้าไปดูกันอ่ายังไม่เปิดนะฮะ เปิดเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ สี่ เค ครับ โอ้โห มันเรียกว่าสุดยอดความ smooth นะครับ คือที่เล่นมาเนี่ยผ่านๆมาก็จะเจอเป็น Full เอช ดี หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ อะไรอย่างนี้นะครับ แต่อันนี้มันคือ สี่ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ครับ แถมยังมากับลำโพงคู่หน้านะครับ ด้านบน หนึ่ง ตัวแล้วก็ด้านล่าง หนึ่ง ตัวอีกด้วย ทดสอบปุ่มที่ สาม กันดูนะครับ มันก็คือ Google Assistant จริง ๆ ด้วย ยังมี Sight Sense อยู่นะครับ รันด้วย Android สิบเอ็ด ในส่วนของกล้องหลังนะครับ ถ้าดูจากโมดูลเนี่ยจะเห็นว่ามีกล้อง สาม ตัวด้วยกัน กล้องหลัก สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ กล้อง Ultra Wide สิบสอง ล้านพิกเซล แต่ความพิเศษอยู่ที่กล้อง tele ครับ สิบสอง ล้านพิกเซล แต่เขามีกลไกพิเศษนะครับ ที่ทำให้คุณสามารถซูม optical ได้ สอง ระยะด้วยกัน ก็คือ สาม เท่า แล้วก็ สี่จุดสี่ เท่าครับ ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่น่าสนใจมากๆ เดี๋ยวค่อยมารีวิวกันอีกทีนะครับ ส่วนกล้องหน้า หนึ่ง ตัวที่ แปด ล้านพิกเซลนะครับ น่าจะเพิ่มสักหน่อยนะฮะ แปด ล้านมานานแล้วเหมือนกันนะ เข้าแอปกล้องนะครับ ก็เข้าเป็นแอปนี้เลย Photo Pro นั่นเองนะครับ ซึ่งก็มีฟีเจอร์ที่น่าสนใจค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีการปรับได้หลากหลายรูปแบบเลย อย่างพอเข้ามาถึงเนี่ย มันจะมุมซ้ายบนเขียนว่า Basic นะครับ ก็จะเป็นกล้องที่ใช้งานง่าย พอกดเข้าไปก็มีให้เลือกอย่าง Auto ด้านขวามันจะเปลี่ยนไปครับ มีการปรับอะไรที่เยอะขึ้นเหมือนกับกล้องโปรนั่นเองครับ นอกจากโหมด auto ก็มีโหมด P โหมด S โหมด M นะครับ เรียกว่าเหมือนกล้องใหญ่เลยทีเดียว ซึ่งแต่ละโหมดก็จะปรับได้เยอะขึ้นอีกนะครับ แล้วก็ไปปรับได้เยอะสุดๆเลยก็คือโหมด M นั่นเอง มีระยะเลนส์ให้เลือกด้วยตั้งแต่ สิบหก ยี่สิบสี่ เจ็ดสิบ แล้วก็ หนึ่งร้อยห้า นะครับ และปุ่มนี้ก็เป็นปุ่มที่ต้องมีฮะสำหรับ Xperia ในการถ่ายรูปนะครับ เอาลอง test ภาพกันสักหน่อย เวลากดปุ่มชัตเตอร์ครึ่งปุ่มมันก็จะมีการโฟกัสขึ้นบอกนะครับ คือเหมือนกล้องใหญ่เลย เหมือนกล้องอัลฟาเลยว่าง่ายๆ แล้วก็กดลงไปอีก step ก็เป็นการถ่ายครับ ลองซูมเข้าไปดูนะครับ ภาพตัวอย่าง โอ้ยต้องบอกว่าไม่ธรรมดา อันนี้คือดูจากจอของสมาร์ทโฟนนะครับ ลองไปดูภาพตัวอย่างรวมไปถึงหลากหลายระยะที่เอามาฝากกันเบื้องต้นดีกว่า ส่วนวิดีโอมีแอปแยกด้วยชื่อว่า Cinema Pro นะครับ ก็น่าจะเหมือนรุ่นก่อนๆที่เคยเล่นมานะครับ ในการถ่ายวิดีโอที่สามารถถ่ายได้เหมือนหนังเลยด้วยซ้ำนะครับ สเปคเบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับ ต้องบอกว่านี่ผมถือเล่นมาสักพักใหญ่ๆเลยนะครับ ข้อดีของการที่เป็น Frosted Gray หรือว่าเป็นสีผิวด้านเนี่ย ก็คือมันไม่เห็นรอยนิ้วมือ คือต้องส่องแสงก็จะพอเห็นอยู่บ้างนะครับ และถือเล่นมาสักพักก็รู้สึกว่ามันไม่หนักนะครับ น้ำหนักน่าจะดีเลยทีเดียวตัวนี้ เดี๋ยวบอกกันอีกทีในช่วงรีวิวแล้วกันนะฮะ โอเค นี่ก็คือ Xperia วัน Mark ทรี นะครับ สเปคเบื้องต้นนะครับ แล้วก็มีตัวอย่างภาพของกล้องหน้ากล้องหลังนิดหน่อยนะครับ ซึ่งในเบื้องต้นบอกเลยว่าน่าสนใจมากนะครับ ทั้งเรื่องของดีไซน์การใช้งานนะครับ รวมไปถึงเรื่องของกล้องด้วยนะฮะ น่าจะเป็นจุดเด่นเลยของรุ่นนี้ เดี๋ยวเรามารีวิวกัน และก็ตามธรรมเนียมแน่นอน ผมต้องใช้สักพักหนึ่งก่อนที่เราจะมารีวิวกันนะครับ ยังไงอดใจรอกันสักนิดหนึ่ง เจอกับผมได้ QTaymee นะครับ กับการรีวิว Xperia วัน Mark ทรี ตัวนี้ครับคุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงกับ Xperia วัน Mark ทรี ตัวนี้ก็คอมเมนต์ได้เลยทางด้านล่างนะครับ อยากจะให้ราคาไทยขายเท่าไหร่ หรือว่าเดาว่าราคาไทยจะขายเท่าไหร่นะ <laughs> ลองเม้นต์มาทางด้านล่างดู ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยละกันนะครับ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนไปแล้ว สวัสดีครับ